น้องคือล่ะ สวัสดีสวีดาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมากินลาบนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้ดูนี่ลาบนะครับลาบ
กับข้าวเหนียว
เหนียวนะครับกับข้าวเหนียว
เหนียวเมื่อกี้พูดผิด
นี่
เหนียวมาก
อืม อร่อยมาก จะกินจนจบเลยนะทุกคน กินจนหมดเลยนะ ก็จะเลิกถ่าย นะครับ ก็จะไปล้างมือด้วย
อืม
อืม
อร่อยมาก
อืม
เฮ้ยของดีเด่น
ไหน
ของดีเด่นทุกคนหมู ติดมือหมดแล้ว ช่วยกล้องดูหน่อยติดมือหมดแล้ว
ไหน นี่นี่ตรงนี้ ยิ้มไหมอืม
เออ
นี่มันหกหมดแล้ว